ยิ่งเพื่อนใน LINE OA เยอะเรายิ่งขายได้แยะและ LINE OA เองก็มีเครื่องมือมากมายในการช่วยให้คนเห็นร้านค้าของคุณรวมถึงช่วยเพิ่มผู้ติดตามเดี๋ยววันนี้เราลองมาทำตามโค้ดกันข้อแรกต้องหมั่นใช้
Okay.
LINE Voom นะครับเราต้องขยันหมั่นโพสต์รูปและคลิปเคล็ดลับการทำคลิปวิดีโอดีๆนะครับเราต้องสร้างจุดเด่นและความแตกต่างให้เพื่อนๆเราเห็นแล้วสนใจและแน่นอนครับเขาจะเพิ่มเราเป็นเพื่อนแน่นอนจ้า ข้อ2จ้ะ พอเราโพสต์คลิปโพสต์อะไรเรียบร้อยแล้วคนเริ่มเห็นเยอะแยะเนี่ยเขาอาจจะมาเพิ่มเพื่อนเราใช่ไหมครับเราก็ต้องทำคูปองเพิ่มครับคูปองเนี่ยคือการให้ประโยชน์ให้สิ่งดีๆกับเพื่อนๆของเราแต่เราต้องแชร์คูปองให้แสดงผลแบบทุกคนแล้วคูปองเนี้ยใครๆก็สามารถที่จะแชร์เก็บไปใช้ได้รวมถึงส่งต่อและนั่นก็คืออีกหนึ่งเคล็ดลับในการเพิ่มเพื่อนครับส่วนข้อสุดท้ายก็คือการใช้ตัวโฆษณา gain friend หรือเพิ่มเพื่อนใหม่แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับสำหรับคนที่เป็นบัญชีรับรองเท่านั้นและการยิงโฆษณา
Okay.
gain friend หรือการเพิ่มเพื่อนใหม่นี่แหละครับมันจะไปถึงคนอีก53ล้านคนที่อยู่ในไลน์ของเราครับอย่าลืมติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ที่ LINE for Business กันนะครับ